สวัสดีชาลี วันนี้ดูยุ่งๆนะ โอ้ไม่นะชาลี ตะขอเธอพังซะแล้ว เอาล่ะไม่ต้องกังวลนะ ทอมเจ้ารถลากสามารถช่วยซ่อมเธอได้ในเวลารวดเร็ว รอเดี๋ยวนะ ฉันจะไปเรียกเขาให้ นี่ทอม ชาลีเจ้ารถเครนกำลังมีปัญหา ไปกันเถอะ ทอม หาชาลีเจอไหม นั่นไงเขาอยู่นั่น รีบไปเร็ว นี่ชาลี ทอมมาแล้ว เราจะพาเธอไปโรงจอดรถ ลำบากนิดนึงนะทอม ไปกันเลย เรามาถึงโรงจอดรถแล้ว ชาลี ทอมจะตรวจเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนตะขอก่อน ไหนมาดูซิว่าเรามีอะไรแบบไหนบ้าง อันนี้ใช้ได้มิทอม นั่นสินะ มันดูแข็งแรงไม่พออันนี้ล่ะ จริงสิ อันนี้คือสมอเรือ แล้วอันนี้ล่ะ ใช่เลย เธอดูดีแล้วชาลี ต้องขอบคุณทอมนะเนี่ย มีอะไรอีกไหมทอม ตัวหมุนดูทำงานไม่ปกตินะ ทอมว่าไงล่ะ ใช่แล้ว ต้องใช้ประแจมาไขให้แน่น จะได้ทำงานได้ดีขึ้น นั่นไง ประแจอยู่ตรงนั้น เยี่ยมมาก ชาลีไหนลองดูซิว่าใช้ได้หรือยัง ดีจังเลย เกิดอะไรขึ้นทอม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไฟหน้าแตก เราเกือบมองข้ามไปแล้วแน่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเนอะ ฉันรู้ว่าเธอสามารถซ่อมได้ง่ายๆเลย เราต้องใช้ไฟขนาดไหนสำหรับชาลีล่ะ ว่าไงล่ะทอม ใช่แล้ว อันนี้ดูเหมาะสุดๆไปเลย ชาลี เธอมีไฟหน้าใหม่แล้วนะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ มีอะไรอีกไหมทอม อ๋อ เป็นความคิดที่เยี่ยมไปเลย มาอาบน้ำให้ชาลีกันดีกว่า เริ่มกันเลย เย้ ตอนนี้เธอก็ดูเหมือนใหม่แล้วชาลี เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เก่งมากทอม บ๊ายบายชาลี ไว้เจอกันใหม่นะทอม สวัสดีเจอร์มี่ สบายดีไหม นี่ระวังระวังนะ อ้าว เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันจะเรียกทอมเจ้ารถลากมาซ่อมเธอให้ รออยู่ตรงนี้นะ ทอม นี่ทอม เจอร์มี่เจ้ารถแท็กซี่ต้องการความช่วยเหลือ ไปกันเถอะ มาเร็ว ทางซ้ายทอม วิรอก่อน ไฟแดง ได้เวลาไปแล้ว เจอร์มี่ ทอมอยู่ตรงนี้แล้ว เขาช่วยเธอได้ ได้เวลาไปโรงจอดรถแล้ว ไปกันเลย เรามาถึงโรงจอดรถแล้ว เอาล่ะ เริ่มเลย เราจะทำอะไรดีทอม ได้เลย เริ่มจากการเปลี่ยนตะแกรงเหล็กด้านหน้า ต้องเจ็บมากแน่ๆเลย อันนี้ใช้ได้แน่ๆเธอดูดีขึ้นแล้วเจอร์มี่ ทีนี้มาดูกันว่ามีอะไรผิดปกติในเครื่องยนต์ ใช่ เราต้องเปลี่ยนเครื่อง ไปดูตรงชั้นนั้นสิ อันนี้ใช้ได้ไหมทอม งั้นก็ถอดเครื่องเก่าออก แล้วก็ใส่เครื่องใหม่เข้าไปแทนที่เลย เยี่ยมมาก โอ้โห ดูนั่นสิทอม รอยร้าวบนหน้าต่างของเจอร์มี่ดูใหญ่เหมือนกันนะ ใช่แล้ว เราจะใช้ยางดูดสุญญากาศในการเอากระจกออก พร้อมไหมเจอร์มี่ 1 2 3 ตอนนี้ก็ได้เวลาหากระจกอันใหม่แล้ว อันนั้นใช้ได้ไหมทอม นั่นสินะ ใหญ่ไปหน่อย แล้วอันนั้นล่ะ เยี่ยมไปเลย ว้าว เจอร์มี่ เธอดูดีมากๆเลย โอ้โอ ป้ายบนหลังคาดูเหมือนจะหลุดออกมาเลยล่ะ ว่ายังไงล่ะทอม ทอม เธอมีชิ้นส่วนที่เหมาะสำหรับเจอร์มี่พอดีเลยใช่ไหม เยี่ยมมาก ใช้อันไหนดีล่ะ อันนี้หรอ ไม่ใช่ อันนี้ล่ะ ใช่เลย ได้เวลาบอกลาป้ายอันเก่าแล้ว ป้ายใหม่ดูเก๋มากๆเลย เจอร์มี่ดูมีความสุขมาก bye bye เจอร์มี่ ขอให้มีความสุขนะ เธอก็เหมือนกันทอม bye bye